สวัสดีครับ Hotel Seven Alpha Bravo ครับสถานีวิทยุเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคมชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่เป็นสาระอันประโยชน์และทดสอบความพร้อม ประจำวันศุกร์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2556 ครับ ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน พร้อมกับความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่นในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ ก็ได้นำสาระน่ารู้มาฝากอีกเช่นเคยครับซึ่งวันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง เกษียณอายุแล้วเรา จะอยู่อย่างไรให้มีความสุขซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นใกล้แล้วนะครับเพราะว่าวันจันทร์ที่ 30 ของทุกปี จะมีผู้เกษียณอายุ ครับ มีผู้เกษียณอายุเนี่ยเป็นจำนวนมากทีเดียวแล้วครับหลายๆท่าน ซึ่งเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยนะครับ ท่านเคยตื่นแต่เช้าครับแต่งตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆแต่ อยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่า เรา เหมือนกับไม่มีอะไรเลยครับจากความเคยชิน มันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยในความรู้สึกบางคนอาจจะวาบหวิวเลยทีเดียวว่าโอ้ เรานี่ หมดแล้วหรือเนี่ย ในความสามารถต่างๆอันนี้เป็นของธรรมดาครับเป็นของธรรมดา ถ้าเข้าใจเรื่องของกฎแห่งไตรลักษณ์เกิดมาตั้งอยู่และดับไป เราไต่เต้ามาตั้งแต่ เด็กๆจนกระทั่ง มีวันหนึ่งเข้ารับราชการ เมื่อเข้ารับราชการแล้วครับตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ก็จะต้องมีนะครับเหมือนกับอะไรครับ งานมันต้องมีวันเลิกลามันต้องมีวันจบภาพยนตร์มันก็ต้องมีวันจบแต่เขาจะจบกันอย่างไรนี่อันนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราเอง ถ้าเราจบด้วยดี นะครับระหว่าง การปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย มีผู้คนรักเคารพมากเลยทีเดียวเพราะว่าการปฏิบัติของเรา ฉะนั้นพอมาถึงจุดหนึ่งครับหมดเวลา เราจะได้พักผ่อนแล้วเกษียณอายุเกษียณเนี่ยอายุจริงๆ แต่ไม่ได้เกษียณชีวิต ชีวิตเรายังอยู่ครับความรู้ความสามารถของท่านก็ยังอยู่ เมื่อยังอยู่เนี่ย เราจะทำอย่างไรครับให้อยู่อย่างไรให้มีความสุขเห็นไหมอันนี้นะครับเราก็จะต้องมาคุยกันครับว่าตลอดชีวิตของเราเนี่ย ทำอะไรต่อทำอะไรมาต่างๆเนี่ย จนกระทั่ง ถึงเวลาหนึ่ง ว่าเรา บางท่านอาจจะมีเป้าหมายอยู่แล้ว ถ้ามีอาชีพรับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ อาจจะ ไปเป็นที่ปรึกษาที่นู่นที่นี่ต่างๆได้อันนั้นก็มีโอกาสนะครับเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้เหมือนกัน แต่บางท่าน เกษียณอายุแล้วก็จริง ท่านรู้จักกฎแห่งไตรลักษณ์แล้วรู้จักพอนะครับมีคำกลอนเดี๋ยวแจ้งคำกลอนด้วยกันครับ ถ้ารู้จักพอ คำกลอนโบราณนะครับอาจารย์พ่อก็สอนไว้เหมือนกันครับว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถาน รู้ประมาณต่อการแสวงหา อย่าได้ติดคิดเพลิดเพลินกับเงินตรา คิดเสียว่าเงินคือทุกข์หมดสุขใจ มีพอดีให้พอมีเพียงพออยู่ มีพอรู้ให้พอมีมีพอได้ พอเป็นพอขออย่าเพิ่มเติมเข้าไปหัดพอไว้ให้พออยู่รู้จักพอนะครับถ้าเรารู้จักตัวนี้ ถ้าเป็นข้าราชการ เรา อาจจะไปช่วยกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อสังคมอะไรต่างๆก็ได้เพราะว่า ท่านมีเงินบำนาญพอสมควรและยิ่งตำแหน่งใหญ่ต่างๆอาจจะเป็นที่ปรึกษาบ้างอะไรบ้างก็สุดแท้แต่ ถ้าบางคนเขา คิดอย่างตัวนี้รู้จักพอนี่ปั๊บเขาไม่ยุ่งเลยครับ เขาจะอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกหลานอะไรต่างๆนั้นอันนั้นก็เป็นอีกวิถีทางหนึ่งสำหรับผู้ที่พอจะมีรายได้มีบำนาญแต่บางรายนะครับทำงานบริษัทก็ได้มาแค่ก้อนเดียว แล้วจะทำยังไงเขาก็จะต้องดิ้นรนกันต่อ ถึงจะรู้จักพอ แต่มันถึงเวลามันต้องกินต้องใช้มันไม่พออันนั้นเขาก็ต้องดิ้นรนกันไปตอนนี้เราก็จะต้องรู้นะครับว่า เราควรจะต้องวางเป้าหมายไปก่อนว่า หลังจากที่เรา เกษียณอายุไปแล้ว แล้วเรา มีโครงการอย่างไรอาจจะมีโครงการ นะครับพาครอบครัว นะครับไปสองคนตายายไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ตะเวนไปเรื่อยๆเลยนะครับหรือจะไปต่างประเทศอะไรก็สุดแท้แต่เพราะว่า เรายังมีกำลังอยู่อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับอยู่กับลูกหลานอยู่กับครอบครัวอันนี้ส่วนหนึ่งครับ ซึ่ง ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ ยังไม่รู้จักพอ ยังต้องดิ้นรนแสวงหาแค่นี้ไม่พอก็ต้องดิ้นไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็สุดแท้แต่วิถีทางของเขา แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทของเราเองเนี่ยมันไม่มีปัญหา ไม่มีการเกษียณอายุเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็บางอย่างก็ต้องแบ่งเบาให้ คนอื่นนะครับให้คนอื่นก็คืออาจจะเป็นลูกเป็นหลานหรือถ้าเกิดเป็นทำบริษัทนะครับผู้ที่สามารถจะตัดสินใจหรือจะแทนเราได้แล้วเรากระโดดขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาครับไปคุมอีกทีหนึ่งข้างบน อาจจะเป็นประธานบริษัทหรืออะไรนะครับดูแค่ งานภาพรวมเท่านั้นเองหรือให้นโยบายมันก็จะต้องแบ่งเบาท่านก็ได้ทำงานอะไร แต่บางท่าน ไม่มีนะครับเขาก็จะต้องดิ้นรนอื่นนะครับทำอะไรต่อไปเพราะว่าอายุแค่60เนี่ย ถือว่ายัง ไม่แก่จนเกินไป เพราะว่า อย่างข้าราชการครับ จะเป็น ศาลยุติธรรม กรมอัยการอัยการศาลครับเกษียณ70แน่ ว่าไปถึงนู่นเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นวิชาชีพที่หาน้อยมีผู้คนที่ นะครับทำงานเนี่ย แล้วกว่าจะสอบเนได้กว่าจะได้โอ้ขั้นตอนเยอะครับถือว่าเป็นมันสมองแล้วมีน้อยฉะนั้น ขยับไปถึง70หน่วยงานอื่นครับแค่60เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดบริษัทครับผู้หญิงเนี่ย รุ่นใหม่เนี่ยเหลือ55แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องดิ้นรนกันไปฉะนั้น อย่าคิดนะครับว่าเราเนี่ยอายุมากแล้ว หมดความหมาย หมดความสำคัญ แต่ถ้าเรามีคุณงามความดีนะครับอยู่ในระหว่างที่ รับราชการอยู่ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากอะไรต่างๆเขาก็ไม่ลืมหรอกครับพวกนี้เขาก็ไม่ลืมเขาก็ยังติดต่อไปมาหาสู่มาปรึกษาบ้างอะไรบ้างอะไรนี้มันก็ ทำให้เราได้มี ชีวิตจิตใจแล้วก็เวลาว่างอาจจะพักสัก นะครับหลังจากเกษียณนั้นน่ะ พักก่อนสัก3 เดือน นะครับพักให้มันสบายอกสบายใจก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วเราก็ค่อย เริ่มต้นอาจจะไปเที่ยวมั่งหรือเราอยู่กับบ้าน เราก็หาต้นหมากรากไม้นะครับมาปลูก ดูแลสวนอะไรครับอยู่กับครอบครัว เลี้ยง อะไรสัตว์บ้างนะครับปลูกต้นไม้บ้าง บางคนอาจจะมีเพื่อนฝูงครับไปตีกอล์ฟกันเข้าสังคมบ้าง บางท่านชอบปลีกวิเวก ไม่ค่อยยุ่งกับใครอันนี้ก็อีก จริตคนไม่เหมือนกันถ้าเขาชอบแบบนี้นะครับก็อยู่มีความสุข เอาพระเครื่องนะครับที่สะสมไว้ตั้งแต่หนุ่มเลยขึ้นมาส่อง ดูอะไรต่างๆครับก็ไม่มีเบื่อก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเรารู้จักแบบนี้แต่ นะครับอันเนี้ยเราจะมีความสุขครับเรามาส่องดูเพราะเราส่องดูพระครับ ส่องดูพระไม่มีปัญหาครับอย่าไปส่องดูนางถ้าส่องดูนางเนี่ยจะมีเรื่อง แล้วก็จะมีปัญหาตามมา ถ้าดูพระไม่เป็นไร สบายอกสบายใจเรานะครับอยู่แถวบ้าน คุณนายเขาก็ดูทีวีไปทำไปเราก็ส่องพระอยู่ในห้องพระอะไรของเราเนี่ยตาม สะดวกกลางวันก็ มาดูต้นหมากรากไม้นะครับมาดูสุนัขบ้างแมวบ้างแล้วแต่ว่าใครชอบประเภทไหนความสุขของแต่ละบุคคลเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น เรายังไม่แก่60เรายังไม่แก่ครับเรายังทำประโยชน์ให้กับสังคม คิดนะครับ ท่าน รับราชการก็ดีนะครับอยู่รัฐวิสาหกิจอยู่บริษัทห้างร้านประสบการณ์ของท่าน ท่านเริ่มทำงานตั้งแต่อายุประมาณ25ปีโดยประมาณ แล้วกว่าจะเกษียณอายุตั้งกี่ปี ประสบการณ์เนี่ยท่านสะสมมาขนาดไหน โดยเฉพาะ ถ้าเป็น ข้าราชการแล้วเนี่ยนะครับแล้วตำแหน่งหน้าที่บางตำแหน่งหน้าที่เป็นตำแหน่งสำคัญซึ่งหาตัวจับยากมีน้อย ท่านอย่าไปคิดว่าตัวเองหมดสภาพวิตัวเองไม่มีความสำคัญนะครับประสบการณ์ของท่าน มีความสำคัญมากกว่าตำราวิชาเรียนที่ถ่ายทอดไปอีกครับเพราะว่า ในกรณีต่างๆเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยครับ ทุกกรณีเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปแต่ท่านผ่านมาแล้วในบทเรียนไม่มีครับ อย่างเงี้ยท่านสามารถจะถ่ายทอดให้ รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานได้เพื่อเขาจะได้ไปศึกษาต่อ แล้วเขาจะได้มีประสบการณ์ประสบการณ์สำคัญกว่า นะครับไอเอกสารที่เขาเขียนมาอะไรนะไอ้นั่นมันแค่ เป็นใบเบิกทางนะครับให้รู้ว่าแนวทางหรือหลักการเป็นอย่างนี้ แต่ตัวสำคัญที่สุดคือประสบการณ์ หากเป็นไปได้ท่านก็จะต้องนำประสบการณ์ของท่านท่านอาจจะ มีความสุขครับก็ไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง มีความสุขตามที่ว่านี้ ซึ่ง อยู่กับลูกกับหลานก็ดีสักพักหนึ่งนะครับสัก3 เดือนก่อนชิมลางก่อน ตอนนี้ก็จะ ท่านก็จะรู้แนวแล้วนะครับว่า ท่านจะดำเนินยังไงต่อไป เพราะว่า สิ่งที่ ท่านมีประสบการณ์เนี่ยควรจะต้องทำกิจกรรมนะครับยกตัวอย่างครับต่อเนื่องอย่างของเมื่อวานนี้ กรณีน้ำท่วม ซึ่งประสบการณ์ท่านมีท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมโดยตรง แต่ให้หัวข้อไว้นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องงานรักษาความปลอดภัยงานบริหารบ้างเกี่ยวกับสาธารณูปโภคอะไรเงี้ยนะครับท่านก็อาจจะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเพราะเราอายุมากแล้วนี่เราเป็นคณะกรรมการได้ เรามองเห็นอะไรต่ออะไรแล้วในการประสานงานต่างๆเพื่อนฝูงในวงราชการในวงรัฐวิสาหกิจหรือในวงบริษัทห้างร้านเนี่ยเราผ่านมาแล้วเรารู้ว่าควรจะทำไงเราก็ให้นโยบาย อนุกรรมการผู้ปฏิบัติได้ครับเสนอแนะได้เอามาทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็เอาศักยภาพของท่านเลยครับมาใช้เป็นประโยชน์ท่านก็เพลิดเพลินครับกับงาน มันไม่ได้มีตลอดไปแล้วก็ทำนู่นบ้างทำนี่บ้าง มันก็จะ ดี ครับ ส่วน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็มีความจำเป็นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยท่านทำอะไรเนี่ยนะครับเดินทุกเช้าทุกเย็นอาจจะไปกายบริหารบ้างที่เขาทำเนี่ยนะครับไปกายบริหารกันช่วงเย็นบ้างช่วงเช้าบ้างอะไรต่างๆเราก็ได้แต่ถ้าเรามีที่เราก็เอาที่บ้านเราละครับ เดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยกับคุณนาย2 คนเดินไป2 คนตายายมีหลานบ้างก็อุ้มมั่งเล่นกับหลานมั่งตอนนี้แหละครับเป็นการออกกำลังกายเก็บใบไม้ รอบๆบ้านต่างๆก็ยังได้ หรือไม่ในหมู่บ้านเราถือโอกาสครับเราเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน เราก็เดินเช้าๆก็ได้ครับเดินสำรวจดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับรอบๆควรจะแก้ไขยังไงแล้วก็เสนอแนะคณะกรรมการหมู่บ้านหรือช่วงเย็นก็เหมือนกันอาจจะเดินแต่ก็ต้องเดินดูดีนะครับ เดี๋ยวว่าเราอายุมากแล้วรถเลิศเฉียวเอาไปกินนะครับก็น่าเสียดายสติปัญญาและความรู้และประสบการณ์ของท่านก็จะต้อง ดูแลรักษาตัวเองด้วยแล้วก็สุขภาพครับ ผู้ที่เคยนะครับสูบบุหรี่ก็พยายามเลี่ยงงดซะ ตั้งแต่ก่อนออกนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ หรือ ชอบสุราเป็นอาจินก็พยายามค่อยๆลดเพราะไอ้พวกนี้แหละครับสองอย่างเนี่ยมันเป็นตัวทำลายสุขภาพท่าน เพราะว่าในการเฮฮาสังสรรค์ได้ครับบางครั้งบางคราวเราก็มีบ้างไม่มีปัญหาครับเป็นยากระสายได้แต่ถ้ากินตลอดไปครับมันก็จะ มีปัญหาเหมือนกัน ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้ครับทั้งออกกำลังกาย ทั้งอาหารต่างๆอาหารมันก็ไม่ค่อยทานทานปลาให้มากครับมีโอเมก้ามากมันจะได้บำรุงสมองมั่งนะครับผักต่างๆผักอ่อนระบบต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เช็คร่างกายเนี่ยอยู่ตลอดเวลามีโอกาสครับ ตีเทนนิสได้บ้างก็ตีผู้ไหนชอบกอล์ฟครับก็ไปตีกอล์ฟแล้วก็จะได้ระหว่างตีกอล์ฟเนี่ยก็จะได้คุยกับ เพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะครับสมองก็จะได้พัฒนาหรือก็ให้คำแนะนำ น้องๆได้เหมือนกัน อันนี้ครับมันก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้เราเป็นแนวทางนะครับว่า ถ้าเราจะทำอย่างนี้จะดีไหมก็ลองวางแผนกันนะครับเพราะวันจันทร์เนี่ยหลายท่านครับ จะต้อง กลับอยู่บ้านไม่ต้องไปทำงานแล้ว นะครับซึ่ง เราลองมาวางแผนกันดูก่อนเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป ในการวางแผนของเรา หลังจาก3 เดือนแล้วที่เราลอง ดูนะครับพักอยู่นิ่งๆ อยู่กับครอบครัว แล้วท่านจะคิดดูครับว่าท่านจะชอบแบบไหนถ้า ท่านไปเป็นที่ปรึกษาบริษัท อาจจะอาทิตย์หนึ่งสัก3 วัน 4 วันอะไรก็สุดแท้แต่อันนี้ท่านก็เป็นการถ่ายทอดสมองเราจะได้มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา จะได้ไม่เบื่อ นะครับไม่เบื่อว่าเอ๊ะคนเคยทำงานตลอดนะครับแล้วหยุดไปหยุดเลยทันทีไม่ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับหรือเหมือนกับ การ ดื่มสุรามาตลอดเกือบทั้งชีวิตและอยู่ดีหยุดกึกไปเลยทีเดียวครับหรือสูบบุหรี่ ได้ มี ประสบการณ์เหมือนกันครับกับคุณพ่อซึ่งรับราชการตำรวจ แล้วยุคนั้นยุค14 ตุลาใหม่ๆโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แล้วกิจกรรมต่างๆเนี่ยเคร่งเครียดมาโดยตลอดทำงานตลอดแล้วก็เป็น นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ซึ่ง จะต้องคิดจะต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยสารพัด แล้วก็ พอเกษียณปั๊บเขาหยุดสุราเลยทีเดียวหยุดบุหรี่หยุดสุราฟึบเลยครับ เป็นนี่เลย อะไรครับเส้นเลือดในสมองอุดตัน กว่าจะ สิ้นชีวิตได้ก็ ปาเข้าไปตั้ง20 กว่าปี26 ปีได้26 ปีครับกว่าจะนั่น เพราะว่า หยุดทันทีเนี่ยต้องค่อยๆผ่อนเหมือนกัน เหมือนกับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับเราก็ต้องค่อยๆผ่อนค่อยๆวางอย่าหยุดกึกถ้าหยุดกึกเนี่ย เหมือนกับรถเบรกทันทีครับมันจะลื่นถลายไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าค่อยๆเลียเบรกไป อันนี้เหมือนกันครับว่า ถ้า ท่านอย่างนั้นท่านจะค่อยๆผ่อนไม่ใช่หยุดกึกถ้าหยุดกึกเนี่ยเราจะต้อง ทำใจให้ดี นะครับทำใจให้ดีหรือปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างตามสมควรนะครับไปกับเพื่อนฝูงบ้างอะไรเนี่ยแล้วก็ค่อยๆผ่อน เพราะว่าอายุแค่60เนี่ย ยังไม่มาก ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าจะสูงอายุจริงๆนะครับต้องปาเข้าไป75 ถึง 80โดยประมาณอันนี้แหละครับเริ่มสูงอายุแล้ว สำหรับคนไทย ถ้าเราอยู่อย่าง พอเพียงนะครับทั้ง สุขภาพร่างกายและจิตใจ และก็สมองต่างๆนะครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปกังวลอะไรอย่างอื่น ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้ได้นะครับก็จะมีอายุยืนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้องออกกำลังกายครับระบบหมุนเวียนถ้าทานอาหารอะไรเนี่ยที่เป็นอาหารอ่อนๆได้ก็จะนังดี เนี่ยครับมัน จะทำให้ชีวิตเรา มีความสุขยกตัวอย่างตัวเองก็ได้ครับแต่ก่อน นะครับอยู่144 500แล้วมา700แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ วันหนึ่ง ต้อง นะครับทำงานบริษัทนะครับเราจะต้องออกจากบริษัท พอออกปั๊บทุกคนยังบอกเลยครับทั้งที่บ้านก็ดีเพื่อนก็บอก เคยพูดทั้งวันตลอดทั้งวันแล้ว อยู่ดีๆหยุดไปเนี่ย ไม่อึดอัดไม่เหงาเหรอครับ ตอบได้เต็มปากเลยครับไม่อึดอัดไม่เหงาไม่คิดอะไรครับเพราะเรารู้ เราเข้าใจนะครับกฎแห่งไตรลักษณ์กฎแห่งไตรลักษณ์เกิดมาตั้งอยู่และก็ดับไป เมื่อเราทำงานได้นะครับเราก็อยู่ทำงานให้เต็มที่แต่เมื่อถึงเวลาปั๊บเราหยุดเราก็หยุดเลยจริงๆไม่เห็นไปสนใจอะไรแล้วก็ทำอย่างอื่นต่อไป การที่จะช่วยเหลือสังคม นะครับเราทำที่ไหนก็ช่วยได้ไม่จำเป็นจะต้องทำอยู่ที่เดียว ถ้าใจมันจะสู้สักอย่างนะครับอันนี้แหละยกตัวอย่างของตัวเองนะครับให้ ทุกท่านได้ทราบเหมือนกันว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเราแล้วเราเนี่ย จะต้องเข้าใจ นะครับในหลักการหรือไม่ แล้วเราจะไม่วิตกกังวลแล้วเราจะไม่หวั่นไหวเราสามารถจะ สู้เขาได้เลยทีเดียวว่า เราจะอยู่ได้แล้วมีความสุขด้วยครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครหลบลี้หนีหายบางทีเราก็ไป เที่ยวต่างจังหวัดนะครับลูกศิษย์ลูกหาบางทีก็พาไป ต่างจังหวัดเราก็ไปแล้วครับไปที่ ถ้ำมั่งเขามั่งอะไรเนี่ยครับไปที่ชอบที่ชอบของเรา มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งฉะนั้นท่านก็เหมือนกันเลือกเดินได้เหมือนกันครับเพราะว่า ความรู้ความสามารถประสบการณ์เรามีอยู่เราถ่ายทอดสิครับ เรามาถ่ายทอดอาจจะเป็น นักวิชาการยิ่งเป็นนักวิชาเล่นเนี่ยครับยิ่งดีใหญ่เลยที เพราะอะไร ท่านเอาประสบการณ์ของท่าน มาเล่าให้นักวิทยุฟังนะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับยุคที่ท่านพลตำรวจตรีสุชาติพฤกษกลนะครับท่านเป็น นายก VRA นะครับแล้วก็ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านครับในวงการวิทยุเล่น เยอะมาก ก็มาแลกเปลี่ยนคุยกันท่านก็เอาประสบการณ์ของท่านครับในสมัยที่รับราชการตำรวจที่เป็นผบก.กองสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องระบบสื่อสารต่างๆท่านก็มาเล่าให้ฟังเรื่องระบบสายอากาศสายนำสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยครับเอาความรู้ความสามารถท่านเนี่ยพยายามถ่ายทอดให้ ลูกศิษย์ลูกหา นะครับให้เพื่อนนักวิทยุต่างๆนะครับรุ่นน้องรุ่นอะไรเนี่ยเขาก็ฟังกันแล้วเขาก็จะได้ความรู้ ท่านก็ไม่เบื่อ ท่านก็ไปทำ นะครับช่วยงานโครงการพระดาบส ก็เอาความรู้ความสามารถครับไปบริหารใน โครงการพระดาบสของภายใต้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็ไปช่วย ภารกิจของพระองค์ท่านได้เต็มที่ อีกหลายโครงการเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ที่เข้าไปช่วยได้เมื่อเข้าไปช่วยได้ครับเท่ากับเป็นการ พัฒนา ศักยภาพของเราเองนะครับทั้งสมองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกเป็นจำนวนมากอันนี้แหละครับก็เป็น สิ่งที่ดี ถ้าเป็นหมอนะครับก็ถ่ายทอดได้เอาเรื่องของหมอนะครับมาเล่าบางทีใครเกิดเป็นอะไรท่านก็คว้าวิทยุครับขึ้นมา แล้วก็มาพูดคุยมาบอกกล่าวกัน อันนี้นักวิทยุศักดิ์เล่นเนี่ยได้เปรียบที่อื่นได้เปรียบกับคนอื่นมากเลยทีเดียวครับเพราะว่า กิจการวิทยุศักดิ์เล่นเรา นำมาจากบุคคลจากหลากหลายอาชีพทุกอาชีพครับ มีตั้งแต่ <coughs> อาการทำงานนะครับระดับต่ำสุดนะครับยันสูงสุดเลยผู้บริหารประเทศต่างๆท่านก็เป็นท่านก็เอา วิทยุสื่อสารเนี่ยครับใช้ให้เป็นประโยชน์เล่าประสบการณ์เล่าอะไรต่างๆเรื่องต่างๆเนี่ยหรือเราเอา พวกนี้แหละครับ เกษียณอายุแล้วเราก็ เป็นผู้นำเลยล่ะครับนำ ให้เด็กๆให้รุ่นน้องไปทำประโยชน์อย่างตอนนี้ครับน้ำท่วม ท่านไปไม่ได้ ท่านก็วางแผนดีครับให้น้องๆไปเอาไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้สมมุติว่าท่านเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมาก่อน หรือผู้การตำรวจมาก่อนหรือผู้กำกับอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านรู้นี่ ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของจังหวัดนั้นเป็นอย่างไร มีปัญหาไงและท่านสามารถจะประสานกับเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนั้นก็ได้ด้วยแถม นะครับพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ท่านก็รู้จักท่านก็เอาประสบการณ์นะครับหรือเอา ศักยภาพของท่านเนี่ย แนะนำให้รุ่นน้องไปแล้วไปทำอย่างงู้นไปประสานคนนู้นคนนี้ก็ช่วยสังคมได้อันนี้แหละครับ คือ สมองท่านไม่มีการตาย แล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ดี ซึ่ง แต่ละคนสามารถนำประสบการณ์เนี่ยนะครับไปถ่ายทอดให้ได้แต่จะถ่ายทอดในรูปแบบไหนก็ได้ หรือ มีการจัดสัมมนาต่างๆนะครับโรตารี่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือไลออน ท่านก็ไปพูดไปบรรยายเอาคำแนะนำต่างๆเนี่ยไปให้อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับการถ่ายทอด แม้แต่พระพุทธองค์ท่านยังบอกเลยครับ ให้ ธรรมะ แก่คนอื่นให้ความรู้แก่คนอื่นให้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นดีกับไปถวายสังฆทานตั้งเยอะแยะเนี่ยแหละครับ พระพุทธองค์ท่านก็แนะแล้วอันนี้ มันสมองของท่านความรู้ความสามารถของท่านสามารถถ่ายทอดเอาให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ดี ซึ่ง ถ้าท่านพิจารณาตัวนี้แล้วนะครับท่านไม่แก่ ท่านไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่แก่รับรองแก่สิครับแก่อะไรแก่ประสบการณ์ ซึ่ง ทุกคนยังต้องการมันสมองของท่านยังต้องการความรู้ความสามารถของท่านและประสบการณ์ท่านเพื่อที่จะ ไปถ่ายทอด ให้แก่ รุ่นน้องรุ่นหลานนะครับแล้วนำมาพัฒนา เด็กรุ่นน้องรุ่นหลานนะครับมาพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆที่เรารับมาเราถ่ายทอดมาเราได้ขนาดนี้แต่รุ่นเด็กรุ่นใหม่เขามากกว่าเราก็เอาตัวนี้มาประยุกต์และพัฒนาต่างๆมันจะได้ดีกว่า เมื่อดีกว่าครับประเทศชาติก็ดีสังคมก็ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น อันนี้นะครับพยายาม หรือบางครั้งเนี่ยครับท่านไปเพื่อนฝูงก็ไปคุยกันไปพบปะสังสรรค์กันบ้าง เป็นการถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เวลามีกิจกรรมก็มาร่วม เราอยู่บ้านเฉยๆเหงาเอ้าไอ้รุ่นน้องมา เราเก่งเรื่องสายอากาศอย่าง ยกตัวอย่างครับ ไอ้ชัดวาน VFR ครับเจ้าสำนักวัดมะกอกท่านก็อายุมากแล้วนะครับท่านรุ่น สุกุหลาบรุ่น882ครับทางเน็ตเอง85เวลาท่านว่างเนี่ยท่านก็เอ้า ช่วงนี้ว่างเชิญท่านมาท่านก็มาบรรยายให้ความรู้ต่างๆเลย เพราะว่า ทุกคน ก็ย่อมรู้แล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ แต่เราได้มีโอกาสถ่ายทอดไปเมื่อได้ถ่ายทอดนะครับเราเกิดความภาคภูมิใจ ว่าเรายังมีคุณค่าในสังคม ให้ถ่ายทอดให้เขาเราก็ทุกคนก็พร้อมที่จะยินดีที่จะช่วยเหลือ นะครับเพราะว่า แก่ประสบการณ์นะครับไม่ใช่แก่อย่างอื่นฉะนั้นไม่ต้องห่วง ทำในสิ่งที่ดีเราเอามาทำ โดยเฉพาะไอ้กรรมการชุมชนที่บอกนะครับที่จะ นำไปเนี่ยตัวนี้นะครับยิ่งเกษียณท่านพอมีเวลา เดินสำรวจเลยแล้วก็สมุดโน้ตอันหนึ่งโน้ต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 เดินดู ก็ได้แล้วจะแก้ไขอย่างไร ไฟฟ้าดวงนี้มันดับนะเราก็ไปเสนอไอ้หน่วยของไฟฟ้าเขา คณะอนุปการนะครับด้านสาธารณูปโภคซะว่าเป็นอย่างนี้งี้งี้ ดีไหมเห็นชอบไหมอะไรต่างๆเอา เราน่าจะมี สนามเด็กเล่นนะมีพื้นที่ว่าง เอาลองดูสิครับเอาสนามเด็กเล่นหาชิงชงชิงช้ามาลงขันการทำให้เด็กได้เล่น เอามีกีฬา เอาวันเด็กก็ดีวันอะไรก็ดีแล้วก็มาปรึกษาหารือกันวางแผนกันมาทำ นะครับ ความใกล้ชิดระหว่างชุมชน คนที่อยู่รอบข้างก็ดีนะครับลูกหลานเราก็ดีจะได้ไม่ต้องไปติดยาเสพติดซะเพราะเดี๋ยวนี้ยาเสพติดเนี่ยครับหาง่ายหาตำรวจหายากกว่าหายาเสพติดอีกตอนนี้ครับซึ่งต้องช่วยกันเห็นไหมครับโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์เล่นเรามีเครื่องมือสื่อสาร อันนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้ว ท่านจะได้ สมองท่านจะได้มีการคิดตลอดเวลาว่าควรจะทำยังไงบ้าง ถ้ามันติดขัดยังไงไอ้เด็กๆมันไปไม่ได้ เรารู้ว่าควรจะติดต่อยังไงเราก็ไปประสานให้โทรศัพท์กิ้งเดียวอะนะครับอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าหรือเพื่อนฝูงเขาก็ช่วยได้แล้วก็ให้เด็กไปประสานต่อทุกอย่างก็จบมันก็ง่าย นะครับท่านก็มีความสุขแหละท่านได้ช่วยเหลือสังคม ท่านได้ช่วยเหลือ ชุมชนของท่านเอง เราก็ยังอยู่ในสังคมครับไม่ต้องแยกตัว หรือจะบวชเป็นพระไปอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าบวชพระไป ท่านก็ต้องอยู่ในสังคมท่านก็จะต้องโปรดญาติโยมอีกเหมือนกัน ก็จะต้องช่วยเหลือสังคมอยู่ดีครับหนีไม่รอดหรอกครับ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังอยู่ในสังคมแบบนี้ ก็จำเป็นที่จะต้อง นะครับคบค้าสมาคมช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดเลยทีเดียวเห็นไหมครับตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่า อันดับหนึ่งก็สรุปง่ายๆครับ เราจะต้องพัฒนาสมองอย่างเดียวนะครับอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ทำจิตใจ ให้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องไปวิตกกังวลไม่ต้องไปคิดอะไรต่างๆนะครับไอ้เรื่อง ที่แล้วแล้วมา ต่างๆเนี่ยนะครับที่หวังว่า เราจะไปแสวงหารายได้ให้มันมากขึ้นเนี่ย พอแล้วครับรู้จักพอแล้วครับให้บทสำคัญไปแล้วรู้จักพอก่อสุขทุกสถานเนี่ย เราก็ถ้าเราพอตัวนี้ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีจงยินดีในสิ่งที่ตนได้ เราอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขไม่มีอะไร ที่มีความสุขและยิ่งใหญ่ครับคือความสุขของครอบครัว ที่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกหลานโอ้โหมันเป็นความสุขที่มัน ดื่มด่ำเนี่ยที่มันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับน้อยคนนะที่จะมีความสมบูรณ์ 100% ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสตัวนี้ครับอยู่กับบ้านเถอะเพราะสมัยเราทำงาน ตื่นแต่เช้าไปเลยทีเดียวกว่าจะกลับก็ค่ำมืดดื่นยิ่งเป็นตำรวจด้วยแล้วกลับดื่นแล้วไม่เป็นเวลา อันนี้แหละครับ ถ้าเรามีโอกาสอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว จงรีบอยู่ซะตอนนี้ นะครับเมื่อถึงเวลา เราเจ็บไข้ได้ป่วยนอนแบบเราไม่มีโอกาสแล้วครับทำตามองเห็นแต่ลูกหลานอย่างเดียวเนี่ย ท่านจะ ไม่ได้เชยชม ลูกหลานนะครับอย่างใกล้ชิดแทนที่เราได้ลูบได้คลำจับหัวลูกหลานโอ้ยมีความสุขมาก อันนี้แหละครับ รีบดำเนินการแล้วก็ตัดสินใจครับว่าเราจะเดินอย่างไรให้มีความสุขใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คงจะ เข้าใจกันดีแล้วนะครับว่า เราจะทำอย่างไรให้มีความสุขท่านก็เลือกเดินเอา แล้วก็ ตัดสินใจครับเดินสัก3 เดือนก่อน นะครับตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยสัก3 เดือนก่อนแล้วท่านก็ทำใจ ว่าหนังมันต้องมีเลิกลาต้องมีจบขอบคุณครับ73ครับ